ถ้าเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไงเนี่ยให้หัวขโมย
เป็นของเธอหรือเปล่า
ไอ้บ้าถ้าพูดแบบเนี้ยขอเสื้อเลยดีกว่า
ไม่เหมือน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ทำได้คนเดียวในโลกด้วยเพราะว่าคนมันทำกันทั้งโลก
อ้า
สิบห้าล้านวิวไม่พอนะหยิ่นทำไมมึงไม่ชื่อหยิ่นวะเข้าใจปะทำไมต้องหยิ่นโอ้ยังไม่เคยขี้ในห้องนะหยิ่น
ผมเลี้ยงหมามันจะมีแผ่นขี้หมาอยู่อะ
หยิ่นขอบคุณเพื่อนมาบ้านแต่ฉันไม่ให้เข้าบ้านเลยนะเพราะหนึ่งกลัวเหม็นเยี่ยว สมมติซื้อ jumper มาตัวหนึ่งมาเป็นแขนยาวตัดแขนสั้นตัดจัมออกเป็นเสื้อยืดแขนสั้น
อย่างเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อโค้ทมาก่อนถูกปะ
<laughs> ใช่ ตัดไปเลยจ้ารำคาญจ้ารำคาญลายครับ
ไม่ไม่วัดไม่วัดเลยด้วยเหรอ ไม่ต้องวัด
เฮ้ยดูมีเทคนิค
ไม่มีนะ ไม่ได้มีอะไรจะฮือจะหาอะไร